Like, ooh, I love your style. Uh-huh. Show me what you got now. Come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth it.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเลยนะผม วันนี้ก็อยู่กับผม สี่ สาม ศูนย์ สี่ FF นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ยิงหัวซองยาวแพทใหม่นะผม แต่เป็นวิธีเก่านะผม เป็นวิธีที่ใช้มานานแล้วล่ะ แต่บางคนก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมครั้งแรกผมคิดว่ามันจะติดจริงหรอกแต่มันติดจริงนะคน ให้เรา ทำการ
Mm, okay.
งัดลงแล้วก็ยิง ขึ้น
Oh shit.
งัดลงยิง ขึ้นทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกคน
I can't wait till Halloween.
งัดลงแล้วก็
You said I was a nightmare, now I'm in your dreams.
ยิงขึ้นแต่เราทำเรื่อยๆนะครับ
You said I was a pauper, now your enemy.
พอทำแล้ว มันมันจะได้แบบ มันจะได้ไม่ออกสองงัดนะทุกคนทำลงเอ้ยยิงลงแล้วก็ยิงขึ้น
She said I'm a snack just like enemy.
ยิงลงยิงขึ้นอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆผมจนกว่าเราแบบ
They say I'm the same, I'm just different, G. I don't even like
จะเริ่ม คล่องๆแล้วอะแต่ปืนอื่นผมไม่มั่นใจนะคนว่ามันได้หรือเปล่านะ
I'm just doing me.
พวกซองยาว
Phone and
เอ้ยพวก ซองควงพวกสเปซอะไรเงี้ยนะคน
she said she
แต่ผมก็เห็นคนอื่นเขาทำมาก็ทำติดนะทุกคนก็ไปลองทำกันได้ แต่ผมทำ
cause you've been capping,
กับซองยาวติดอะไม่รู้นะ
those dudes
แต่ผมผมชอบเล่นซองยาวด้วยมั้งซองยาวตั้งแต่ผมทำเองก็ชอบเลยแล้วแล้วเราก็ฝึกๆแบบว่า
I can't
วิ่งวิ่งกระโดดยิงอย่างนี้ไปด้วยนะทุกคน
I was a nightmare, now I'm in your dreams.
เพื่อ ความชินอะทำไงนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะผมฝึกไปแบบ
So I was a pauper, now you're
จนกว่าจนพิ้วไปเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยได้พิ้วมากนะทุกคนก็ไม่ไม่ได้เก่งนะครับทำงี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะผมทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
Was a nightmare, now I'm in your dreams.
จนกว่าแล้วแบบจะชินชินคล่องๆไปนะครับผม
Now your enemy.
แล้วเดี๋ยวผมจะมาลอง
I'm a snack just like
ตัดไฮไลท์ในฟรีสไตล์ดูให้นะผม แต่ถ้าเกิดทุกคนเห็นว่าแบบผมตัดบ่อยก็ไม่ว่ากันนะผมพอดีผมก็มักจะมีตายกันบ้างอะครับ ก็แบบโดนอัดตัวอะไรมั่งอะโดนโซ่มาครับว่าโคมันโหดเกินนะครับ โอ้โห
biggest cheese.
ป้าผมเดี๋ยวผมพาไปดูไฮไลท์ในโหมดฟรีสไตล์ผมการที่เราทำซองควง เอ้ยซองยาวลักหัว
Yes, sir. Mm-hmm. Okay, get that. Mm, okay. Oh shit. I can't wait till Halloween. You said I was a nightmare, now I'm in your dreams. You said I was a pauper, now you're enemy. She said I'm a snack just like enemy. Don't say I'm the same, I'm just different, G. I don't need